เรายกขาทันครับทุกคนเดี๋ยวดูนี้เราอาจจะต้อง
ไม่หลับแล้วเหรอ
น้องโอ้โหตุ๊กตาเต็ม
เอาเอาบังหัวนะ
น้องพูดแล้วน่ารักมาก ขอบคุณนะครับ เกมนี้ซื้อได้ซื้อไหมครับสองร้อยกว่าบาทป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ต้าทำอะไร
เขาเรียกว่าพี่เลี้ยงแกล้งน้อง
แล้วก็อ้าวแล้วก็ได้
ไปดูทีวี ไปดูทีวีก่อน
ไปดูทีวีก่อนกีตาร์อย่าเพิ่งวางไว้วางไว้
วางไว้ ไปไปดูทีวี เหมือนเดิม ไม่ต้องให้น้องตื่นเหรอ เขาคุณนิวไงครับ
เกมเกมนี้ก็โดดมีได้
ใช่เกิดไม่ได้ นี่ดูทีวี
โอเคอ่ะบอกพี่เขาหน่อย
น้องจะร้องอีกไหม
วิยารับ
ใครดูอยู่ฝากกดหัวใจนะครับ
ต้องเป็นอะไรอ่ะ
ยัง อันนี้คือคืนที่สองทุกคน อันนี้คือเริ่มต้นคืนที่สอง
เอออยากจะร้องใหม่เลยอยากโอ้ยไอ้นุ่ม
หยิบขวดเขาบอกให้ไปหยิบขวดนมก่อน
ใส่น้องเธอไปได้
หมูกระทะมาไหมครับพี่
หมูกระทะยังไม่มาเลยน้องขอบคุณมากครับ
บอกน้องอยู่คน
แล้วก็ตกใจเอง เออขอเอาแล้ว
ประตูปิด เปิดหาน้องดิ
มันก็อยู่นี่
แล้วขวดนมไปไหนอ่ะ น่าจะอยู่ที่ไหนล่ะ ลองเปิดตู้ให้ครบ พี่เลี้ยงโหดมากมาแล้วค่ะสวัสดีน้องนาวครับ
เด็กเว้นนี่
เอ้ยอย่าพูดแบบนี้ไม่ดี
เฮ้ยใจเย็น
มันจะมาใส่
ไม่ดี ระวังเด็กมีแก๊ส
ปลาใส่ก่อน
เพิ่งมาสวัสดีครับ เออกีตาร์ใจเย็นมีจบสอง
เฮ้ยใจเย็
มีเอาใจเย็นอย่าพูดแบบนั้น
น
หึปุ๊บเกะตะ
ให้น้องไปเรียนไปเปลี่ยนพ่ออ้อม เออ เขาบอกให้ไปเปลี่ยนพ่อกีตาร์อย่างเงี้ยแหละเขาชอบทำอะไรที่
ๆเอาเอา
น้องหายไปแล้วเนี่ย
ข้าวสวย
ไม่ชอบ
วันนี้จะจบปะ
วางไว้
นี่ก็ไม่รู้
วาง
ห้าม
วาง
ห้ามฉีด
เอาให้ไม่ใช่
น้ำครับ
อะไรอันนี้คืออะไร
แตงกวา
แตงกวาแตงกวาทำไมสำเนียงแตงกวาเหมือนภาษาไทยเลย
แค่ก่อน
ไปไปให้เด็กหนีนะคะ
ครับ
มีเขาบอก
อ่ะ
มันหนีไปไหนอะเด็กอะ
กินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เด็กไปเที่ยว
โหกินเสร็จแล้วทำหน้า
โอเค แล้วก็ไปไหน